สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสายพิษพันเข็มนะคะมีอาชีพค้าขายข้าวโพดอยู่ที่ตลาดไทย ความรู้สึกกับวัดธรรมกายนะคะครั้งแรก บ้านดิฉันอยู่ใกล้วัดธรรมกายค่ะ แต่ดิฉันไม่เคยได้เข้าวัดนี้เลยเพราะดิฉันมีความรู้สึกว่าวัดนี้รวยแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันจะทำก็คือดิฉัน ชอบที่จะทำบุญกับวัดจนๆ แต่จนมีวันหนึ่ง หลานสาวดิฉันเป็น กัลยาณมิตรของวัดธรรมกายนะคะก็เชิญก็เชิญพระอาจารย์ประทีปเนี่ย มาเทศแล้วก็ มาให้ชาวบ้านแถวนั้นนั่งสมาธิ เผอิญว่าบ้านอยู่ใกล้กัน ดิฉันก็เลยไปนั่งด้วยด้วยความที่ไม่ตั้งใจที่จะไปนั่งนะคะ แต่พอฟังพระอาจารย์ประทีปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกศรัทธานะคะ ในขณะที่ท่านเทศอยู่ ท่านก็จะเทศถึง พระพุทธคุณนะคะการนั่งสมาธิดียังไง ดิฉันก็ฟังไปเรื่อยๆแต่จิตใจลึกๆของดิฉันแล้วเนี่ย ดิฉันไม่เชื่อค่ะ แต่ดิฉันก็นึกในใจไม่เชื่อเราก็น่าจะลอง พระอาทิตย์ท่านก็บอกว่า เออ ถ้างวดหน้านะ ใครท่องสัมมาอะระหังได้ถึงห้าร้อย เขาจะมีพระแจก คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ดิฉันก็นึกในใจโอ้ ท่องแค่นี้แป๊บเดียว ดิฉันก็เลยบอกว่านึกในใจว่าเดี๋ยวจะลองท่องดูนะคะ แล้วพอเสร็จพิธีของในวันนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าพระอาจารย์บอกอ้าวเที่ยวหน้าเนี่ยใครจะเป็นกัลยาณมิตรต่อไป ก็คือเชิญชาวบ้านแถวนั้นหรือเชิญคนที่เรารู้จักเนี่ย มาฟังเทศนั่งสมาธิกัน ดิฉันก็รับปากว่าอาทิตย์ต่อไปเป็นของดิฉันก็แล้วกัน คือวันอาทิตย์ พอถึงวันเวลาที่ดิฉันจะจัดจริงๆอ่ะมันเหมือนมีอุปสรรคค่ะคืออาชีพของดิฉันเนี่ยนะคะขายข้าวโพด ฉะนั้นดิฉันจะนัด กับชาวไร่ไว้เลยว่าเราจะตัดวันไหนซึ่งมันตรงกับที่พระอาจารย์จะมาเทศพอดี ดิฉันก็คิดว่าทำไมอุปสรรคเรามีนะทั้งๆที่เราตั้งใจทำความดีอ่ะ ดิฉันก็เลยไปคุยกับน้องสาวว่าเอออาทิตย์นี้ฉันไม่อยู่นะเดี๋ยวแกเอาตังค์แล้วจัดการให้ด้วยแล้วกัน น้องสาวก็เลยพูดมาว่า ไม่ต้องกลัวลักดำเดี๋ยวหลวงปู่สดท่านจัดให้ พอประมาณสักสามโมง สามโมงเย็นได้ ชาวไร่นะคะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยดิฉันก็พูดไปแล้วว่าขอเลื่อนตัดนะจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์หรือวันจันทร์ก็ได้ เขาก็ไม่ยอมนะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าเออ จัดยังไงก็จัดอยู่แล้วเราจะมีมารไม่ได้แล้วช่วงนี้ น้องสาวเราเป็นคนทำให้ น้องสาวบอกไม่ต้องกลัวยังไงก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหลวงปู่สดท่านจัดให้ปรากฏว่า สักสามโมงเย็น เขาก็โทรมาแล้วเลื่อนได้เจ๊ดำอ๋อดิฉันก็เลยนึกว่าโอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นอุปสรรคเนี่ยนะ ท่านจัดให้จริงๆนะคะ ดิฉันก็รู้สึกเชื่อมานิดแล้วนะคะ พอฟัง แล้ววันนั้นพอวันอาทิตย์มาถึงเนี่ย ดิฉันเลยมีโอกาสที่จะได้มาจัดงานตรงนี้ด้วยตัวเอง แต่ดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งค่ะในขณะวันนั้นนะคะวันที่ดิฉันจะขายข้าวโพดเนี่ย ธรรมดาเนี่ยวันละคันดิฉันยังขายไม่หมด แต่วันนั้นดิฉันนึกถึงพระอาจารย์ประทีปที่บอกว่า ท่องสัมมาอะระหังเข้าท่องสัมมาอะระหังเข้า เดี๋ยวยังไงของที่เราคิดว่ายากมันจะง่าย ปรากฏว่าของดิฉันยังไม่ถึงตลาดเลยค่ะสามคันรวดเนี่ยมีคนจองแล้วล่วงหน้าจองถึงห้าคันนะคะ ดิฉันก็เลยคิดว่า ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ หรือเพราะบุญบารมีของหลวงพ่อสด ท่านช่วยไว้ก็ไม่ทราบ และทุกวันนี้นะคะ ดิฉันขายของเนี่ยดิฉันไม่รู้สึกหนักใจเลย ถึงธรรมดาคันหนึ่งไม่อยากหมดเดี๋ยวนี้สองคันสามคันก็หมดเพราะตลอดเวลาที่ดิฉันนั่งขายของอยู่เนี้ย ดิฉันจะท่องสัมมาอะระหังตลอดค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นไปได้ค่ะและมันก็เป็นไปแล้ว ดิฉันก็เลยอยากจะชวนชาวพุทธนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธและชอบ แนวทางหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะคะ ในขณะที่เราขายของหรือเดินยืนนั่ง เราสามารถทำได้ทุกอิริยาบถนะคะ ลองท่องสัมมาอะระหังดูนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปค่ะถ้าใจคุณกล้าจะเปลี่ยนแปลง
ชื่อนิโรบลกัลยานะคะ เป็นหลานของ อาดัมก็คือคุณสายพิน ห่าง พานเข็ม ทีนี้ ก็ บ้านอาเขาแบบ มีพระมาเทศชื่อหลวงพี่ประทีปท่านอะมา มามา สอนธรรมะที่บ้านแล้วก็ ที่บ้านเนี่ยก็เป็นหลานก็คือคอยคอยไปช่วยแล้วก็ไปนั่งฟังธรรมแล้ววันหนึ่งก็คือหลวงพี่ก็เทศเทศ สอนธรรมเราเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอยากขายของดีหรืออยากให้มีอะไรดีๆเข้ามาเขาก็สอนว่าให้ท่องสัมมาอะระหัง คือตอนแรกเนี่ยเรา ก็ไม่เชื่อว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะแต่ก็คือแบบ เราก็ลองปฏิบัติดูปกติเนี่ยเราไปขายของที่เนี่ย ก็คือปกติเราไปขายของจะเป็นที่มหาวิทยาลัยคลองสิบหก ก็เลยบอกกับแฟนว่าเนี่ยอยากวันนี้อยากขายเสื้อดีไหมเออช่วยกันท่องสิขับรถไปก็ช่วยกันท่องสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง ก็ท่องก็นั่งขับรถจากบ้านไปตั้งแต่คลองสองไปถึงคลองสิบหก ก็ท่องกันไปตลอดไปตลอดเพราะปกติไปที่เนี่ยพักหลังๆอ่ะ ยอดขายจะตกตกเลยแล้วคนก็จะเข้าน้อยมากแต่วันนั้นอ่ะก็เข้าไป ก็บอกอ่ะแฟนก็ลองดูพิสูจน์กัน ท่องกันไปท่องกันไปพอไปถึงที่นั่น พอตั้งร้านตั้งอะไรเสร็จปกติต้องนั่งรอนั่งอะไรแต่วันนั้นกลับแบบ เหมือนมีคนเข้ามาเยอะ เข้ามาแบบเยอะเยอะมากแล้วก็ขายขายได้จำนวนเยอะรวมทั้งของแฟนด้วยที่เขาขายขายได้หลายหลายตัวมาก มากกว่าแต่ก่อนที่ขายมาเพราะว่าพักหลังที่นั่นนะยอดยอดมันจะแย่เลยค่ะ แฟนเขาก็แบบเฮ้ย เขาก็แบบเฮ้ยทำไมแบบเอออยู่ๆมันมันถึงขายดีเราก็ยังงงปกติอะคนจะเข้าไม่เยอะเข้ามาก็จะไม่เยอะไม่เยอะแต่วันนั้นอะเข้ามาแบบจนดูดูขายขายแทบไม่ทันเลยอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีอะไรดีขึ้นนะก็พยายาม ท่องตลอดสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังคือท่องเนี่ยก็จะแบบ นอนคือนึกได้ตอนไหนก็ท่องตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำให้เพื่อนให้น้องลองท่องกันดูเผื่อแบบ อะไรมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ความรู้สึกอะรู้สึกว่าเออมันมีอะไรดีดีขึ้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะลองลองดูนะคะแบบเออลองท่องดูว่าเออแบบ ถ้าท่องแล้วแบบรู้ทำให้เรารู้สึกใจเย็นนะลองลองเปลี่ยนตัวเองดูถ้ายังไม่เชื่อก็ลอง สัมมาอะระหังว่างตอนไหนก็ท่องว่างตอนไหนก็ท่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวดีขึ้นจริงๆลองพิสูจน์ดูได้